สวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้อยากพาพี่น้องมาถอดบทเรียนในเรื่องของการขับขี่รถ การขับขี่รถที่ดีคือการมองไปข้างหน้าการตั้งเป้าหมายไปให้ถึงเป้าหมายเพื่อความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแม้ว่ามีอุปสรรคเราก็จะบากบั่นไปถึงความสำเร็จให้ได้ เพราะการมองไปข้างหน้าคือการตั้งความหวังความสำเร็จไว้เพื่อเราจะก้าวไปถึงความสำเร็จให้ได้ประการที่สองนะครับการขับรถที่ดีคือการมองกระจกข้างซ้ายข้างขวาการมองกระจกซ้ายขวาเปรียบเสมือนการอยู่ร่วมกับสังคมอยู่ร่วมกับมิตรภาพเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพี่น้องครับเราจะต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน มีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัว ไม่อิจฉาไม่หยิ่งผยองไม่อวดตัวเราต้องมีน้ำใจกับมิตรภาพญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเรา เพื่อเราจะได้รับการตอบกลับที่ดีดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมิตรภาพอย่างสร้างสรรค์ประการที่สามการขับรถที่ดี จะต้องมองกระจกหลังการมองกระจกหลังคือการเรียนรู้ บทเรียนในอดีตที่เกิดขึ้นกับเรา อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีและไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามขอให้เราเรียนรู้ขอ พระเจ้าช่วยเราที่เราจะสามารถ บากบั่นก้าวไปสู่ หลักชัย ก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพร พี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ อีก